สวัสดีครับผมวันนี้หนอนด้นและอุ้ยหยานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว landmark แห่งแห่งใหม่เลยนะครับ เป็น landmark แห่งใหม่ของจังหวัดระยองฮินะครับ ที่นี่มีชื่อว่าสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการพายเรือคายักนะครับ เพื่อ เข้าไปดูป่าโบราณ ป่าโบราณของจังหวัดระยองนะครับ ที่นี่เป็น บึงรับน้ำนะครับ แล้วโดยรอบของบึงก็น่าจะเป็นป่า นะฮะ ก่อนอื่นเราก็ไปติดต่อสอบถามก่อนว่ายังไง
ครับ ครับ
แล้วที่นี่ค่าบริการเป็นยังไงบ้างครับ
ค่าเรือคายักนะครับจะเป็นชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ โอเคชั่วโมงละหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
ร้อยนะครับ
แล้วก็น้องมาไอ้นี้ให้ก็คือยังไงคะ
ของมันเป็นอ่าน้องเด็กนักเรียนครับ มันจะเป็นรายได้ของเด็กนักเรียนเองครับ
ค่ะ
ทางสวนจะไม่มีรายได้ด้วย
คือแล้วแต่ หมายถึงแล้วแต่ให้หรืออะไร
ก็คือ ก็คืออัตราชั่วโมงแรกจะเป็นสองร้อยครับ
มี
ชั่วโมงต่อไปจะเป็นหนึ่งร้อยบาท
อืม
เพราะว่า อ่า อันนี้จะเป็นเด็กนักเรียนได้ได้เองเลยครับ อ่า ทางสวนจะไม่มีรายได้กับเด็กนักเรียน
ค่ะ
คือเด็กนักเรียนก็คือเหมือนว่าเราช่วยส่งเสริมให้เด็กมีรายได้ แล้วก็ อ่า ดีกว่าไปติดเกม
อืม
ดีกว่าไปติดยาครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะสอนให้เด็กแบบคือถ้าเราอยากได้อะไรนะ เราจะได้รู้ว่าเออเนี่ยเราหาเงินมาด้วยความยากลำบาก
อืม
จะได้รู้ว่าเออเวลาเรา เวลาเราขออะไรพ่อแม่อย่างเงี้ย อ่า จะได้รู้ว่าเนี่ยเหนื่อยไหมกว่าเขาจะทำเงินมาได้ เพื่อให้เด็กมีจิตสำนึกอ่าปลูกสำนึกเด็กไปในตัวครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ดีค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอ้โห
ค่ะ
ชิลสุดยอดเลยครับผม
สบายค่ะมีคนพายให้มีน้องพายให้
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
น้องนัทนะครับ
อุ้ยลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
เอ้ย
เสียวอ่ะ
เออ
มันดูมีความโยกโยกนิดนึงเนาะ
เสียวอ่ะ ใช่ใช่น้ำมันไม่นิ่งอ่ะ
เออ แต่เราไว้ใจน้องนัทนะ
เออ
น้องนัทต้องพาพี่รอดนะ
<laughs>
โอเคครับผม
ภายใต้ลมพายยาก
พาย พายยากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่เป็นไรครับเราไว้ใจน้องนัทเสมอ
ค่ะ
นี่นะ อืมพายไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัว ตกก็ตกด้วยกัน
ไม่เอาไม่ตกไม่ตกดีกว่าค่ะ
ข้างล่างน้ำลึกไหมครับ
ครับ
ลึกนะครับ
ลึกเออ
สามเมตรนะครับถ้าอย่าตกไปอันขาดนะครับ อือหือไป ประวัติที่นี่เป็นยังไงบ้างครับน้องนัท
ก็มีคนมาเที่ยวบ่อยๆครับ
มีคนมาเที่ยวบ่อยๆเพิ่งเปิดมาได้กี่ปีครับ
มี เพิ่งเปิดมาเที่ยวครับ ประมาณสองปีได้แล้วครับ
สองปีนะฮะอ๋อรู้สึกมันเพิ่งจะมาบูมช่วงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
เหมือนเพิ่งจะได้ยินเออ แนะนำท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมาระยองหลายรอบแล้ว ไม่เคยรู้ว่ามีสวนพฤกษศาสตร์ระยองมาก่อน
อืมใช่ครับนี่
เออ เหมือนเพิ่งจะโปรโมทจริงจัง
เขาเพิ่งโปรโมตเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
ครับ
เออ
คนมาเที่ยวทุกวันเยอะไหมครับ
เยอะครับ
เห็นมีลานกางเต็นท์ด้วยเนาะ
ช่วงเย็นๆนะครับ
อ๋อช่วงเย็น
ใช่ ช่วงเย็นๆมันไม่ร้อนครับ
อืม อืมอืม
ๆครับผม เดี๋ยวน้องจะพาพี่ไปดูไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ที่แบบว่ามันเป็นป่าดงดิบทึบๆอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นป่าแบบเขียวๆใช่ไหมคะ
ป่าเสม็ดโบราณครับ
ป่าเสม็ดโบราณอุ้ย
อ่า
เราจะไปดูป่าโบราณ
ลงถ่ายรูปได้ครับ
เออ ค่ะ ถ้าเกิดใครจะพายเองนะคะ เราก็ต้องพายตามธงเขียวเนี่ยนะคะ เขาจะมี
ธงเขียวข้างหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับเล็กๆ
เอ่อมีการปักว่าอ่าพายมาทางนี้ทางนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม จะได้ไม่หลงนะครับ
จะได้ไม่หลง
ครับ ซึ่ง ถ้าเรามาพายกันเอง เรา เราไม่ได้ใช้บริการน้องๆ เราต้องพายตามธงเขียวไหมนะครับ ไม่งั้นมีหลงแน่นอน แต่ เราให้น้องพายดีกว่าครับผม เพราะน้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อืม
เราไม่เชี่ยวอะไรทั้งสิ้นเลย เราถ่ายอย่างเดียว จริงไหมครับน้องนัท
จริงครับ
<laughs> นี่ครับธงเขียว ตื้นมากครับผม เดี๋ยวผมจะลง
ด้นด้นเธอจะใส่รองเท้าไหม
ไม่ใส่
จะมีอะไรจิ้มเท้าเธอไหม
เอ้ย เอ้ย โอ้โอ้ย นี่ครับเท้าถึงพื้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปอุ้ยหยานะครับผม
สวยไหม
น้ำท่วมทางเดินเลยครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เลือกพายเรือนะคะ เขาก็จะมีทางเดินให้เนาะ และนี่ก็จะเป็นทางเดินเหมือนผ่านข้ามคลองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่าน้ำมันแบบเยอะ น้ำมันท่วมอย่างนี้ตลอดไหมคะน้องนัท
ไม่ครับ
อ๋อไม่เหรอ เป็นบางช่วงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ช่วงที่น้ำเยอะถึงจะท่วม อืม อืม บายจังเลย ไปค่ะไป ไป <laughs> เรามี ถ่ายรูปก่อนนะ
อืม ข้างหน้าครับคือต้นเสม็ดพันปีที่พวกเราตามหามานะครับ
ใช่ไหม
พ้นจากเขตเสม็ดโบราณออกมา เราก็จะได้พบกับเสม็ดพันปีเสียทีหรอ อยู่กันมาถึงเป็นพันปีเลยเหรอเนี่ยสุดยอดเลย
ต้องอยู่ไกลหน่อยค่ะ มองไม่เห็น
ต้นใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าต้นทั่วๆไปที่เราเห็นเลย อ้วนมาก ประมาณ สามถึงสี่ คนโอบนะครับ ต้นนี้ สัมผัสก่อน มีคนมาขอหวยต้นนี้บ้างไหมครับน้องๆ ไม่มีนะครับ เฮ้ยทำไมพี่เห็นรอยขาวๆอ่ะเขาขูดอะไรหรือเปล่า
มันเป็นไอ้นี่ของมันอะเป็น
เป็นอะไรครับ
ใยของมันครับ
ใหญ่ อ๋อ
ถ้าดึงเปลือกออกมาจะ
อ่ะ ถ่ายเลยเมื่อย
ค่ะ นี่เนาะ เห็นกัน
หม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ
เห็นกันชัดๆ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงป่าของจริงไม่ได้รับการเพาะพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อืมอันนี้ครับ ป่าบัว สองข้างทางเลยนะ เห็นไหมครับ เป็นป่าบัวสองข้างทางเลย สวยงามมากครับที่นี่ ออกซิเจนก็ดี
อืม
เจอคลื่นแล้วเจอคลื่นแล้วคลื่นว้าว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 นี่นะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ ที่นี่ก็จะมีการกางเต็นท์นอนนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถมาค้างคืนที่นี่ก็ได้นะครับผม น้องนัทครับ ถ้าจะค้างคืนที่นี่คืนละเท่าไหร่อะครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อไม่ทราบนะครับ ก็ต้องมาติดต่อเขาเอาเองนะครับ
ใช่
แล้วเขาก็คงจัดหาจุดที่ให้เราสามารถกางเต็นท์นอนได้นะครับผม ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วพบกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายกำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะ เที่ยวเสร็จแล้ว